สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงดวงในเดือนมิถุนายนประจำปี 64 กันนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรนะคะ ต่อมานะคะก็มาถึงลัคนาตุลย์หรือว่าชาวราศีตุลย์ประจำเดือนมิถุนายน 64 กันนะคะ ภาพรวมเดือนนี้ส้มมองว่าดีกว่าเดือนที่แล้วนะ เพราะเดือนที่แล้วมีดาวตกภพมรณะถึง 4 ดวงด้วยกัน แต่ในเดือนนี้เดือนมิถุนายนเหลือเพียงแค่ 2 เดือนเท่านั้น ดังนั้นเรื่องทุกอย่างก็จะทุเลาลงนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกดีกว่า เรื่องแรกคือเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้นะคะ ถือว่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาเยอะ มีเงินเข้ามานะคะ อาจจะเข้ามาแบบฟลุกๆด้วยก็ได้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีการใช้จ่ายเงินออกไปเยอะเท่ากัน ต่อมานะจ๊ะในเรื่องของการงาน การงานในเดือนนี้นะคะ โปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าแผนงานต่างๆ เริ่มกระเตื้องมากขึ้นนะคะ แต่อยากให้ระมัดระวังเรื่องของการผิดนัด ถูกเลื่อนนัด หรือว่าการสื่อสารผิดยังเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดทั้งเดือนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวราศีตุลจะสามารถแก้ไขปัญหาผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เนื่องจากดาวประจำตัวนะคะ ตกภพที่ดี อีกทั้งยังมีผู้ใหญ่เมตตาให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีด้วยค่ะในเดือนนี้ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์อีกเดือนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะแต่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันให้ไม่สบายใจหรือขัดใจกันสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าในครึ่งเดือนหลังก็จะเริ่มดีขึ้น สรุปดวงของชาวราศีตุลในเดือนนี้นะคะ ส้มมองภาพรวมว่าดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วอย่างแน่นอนค่ะ อีกทั้งเดือนนี้ดาวประจำตัวเดินดีนะคะ หมายความว่าตัดสินอะไรในเรื่องใหญ่ๆ มักจะประสบผลสำเร็จ แล้วก็ยังจะมีโชคอีกด้วย ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ และแล้วนะคะก็จบคำทำนายสำหรับราศีนี้แล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติชมกันมาได้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ